สวัสดีครับพี่น้องบ้าวเป้ลูกอีสานครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเข้าป่าหาเห็ดไข่ไปอยู่ไปกินนะครับ พี่น้อง กะฮ้อนอยู่ครับทึ่งอันอันนี้ก็ เข้ามาหาในป่านะครับ มากับน้องเขยกับหมู่อีกคนหนึ่งที่เคยมานำกันแหละครับพาพี่พาน้องไปครับ พี่น้องไปหาเบิ่งว่าสิหมานบ่ครับ ไป ปุ่นครับพี่น้องป่า สามร้อยหกสิบองศาให้พี่น้องเบิ่งป่านำกันนะครับ ยุงลายหลายพี่น้อง ยุงลาย กัด เอาตาตายเป็นเลยยุงลายปุ่นครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลองเบิ่งครับพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ได้ เพราะว่าฝนมันตกครับ เห็นเพิ่นบอกว่าเมื่อวานที่เพิ่นมาเก็บเพิ่นบอกว่า มันออกเห็ดปวก ออกเห็ดไข่ นี่นี่นี่แหละครับเห็ดตะไคก็เลยอยากลองมามาหาเบิ่งหั่นเด้ครับ ก็เลยพากันมา ไปพี่น้องครับย่างไปหาเบิ่งครับพี่น้อง
มาเด้อมาเด้ออีหลาเอ้ยเอิ้น
พี่น้องครับ นี่มาพ้อเห็ดไข่อีกแล้วครับนี่
เอิ้นเพิ่นเขาเขาใต้นี่เด้อนี่เด้อ
พี่ครับพี่น้อง อุ้ยตาย โอ้ย เห็ดไข่ครับเห็ดไข่ ดอกที่สองแล้วครับ พี่น้องครับพ้อเห็ดถ่าน ดอกใหญ่เลยพี่น้อง เห็ดถ่าน เห็ดถ่านก็ออกวะ เห็ดถ่าน เห็ดถ่านดอกบักใหญ่เลย หาพี่น้องก่อน โอ้ดอกใหญ่พี่น้องเบิ่ง ครับพี่น้อง อันนี้มาพ้อเห็ดปวกครับพี่น้อง นี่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 เห็ดปวกครับ หักเอาก่อนหักเอาก่อน โอ้ยเกือบวาย เฮ็ดจั่งใดละวายแล้ว โอ้ย ไปพี่น้องได้ดอกหนึง พี่น้องครับมาพ้อเห็ดปวกแล้วครับ นี่ครับพ้อเห็ดปวกดอกหนึ่ง อึ๊บโอ้ย โอ้ โอ้ อยู่พี่ น่ะตุ้ยเบิ่ง มาเบิ่งนี่ นี่ถ่ายคลิปอยู่นี่ นี่ นี่พี่น้องมันอยู่จั่งซี้ พี่น้องเบิ่งนำกัน
อู้
เคยพ้อสองดอกแล้ว มันอยู่จั่งซี้แหละมันบานอยู่ บ่ได้ดอก
ตอนเฮ็ดทานได้เลยเสียคือดอกไงเสีย
โอ้ยพี่น้อง เบิ่ง โอ้ยกำลังงามพี่น้องได้อีกแล้วครับพี่น้องไปเบิ่งเห็ดปวก จักดอกจักดอก โอ้พี่น้องสองดอกพุ่น พี่น้องเอาขุดเลยขุดเลิกๆเด้อ อ๋อ <laughs> นี่ดอกนึง ดอกนึง อันนี้เอาเลิกๆเลยเออ โอ้ยขาขาดอ๋อคนเน่าติน่ะ
มันเน่า โอ้
โอ้
อีมีตัวอุ้ยขาเงาตัวนี้
เออ ไปได้สองดอก พี่น้องครับได้อีกแล้ว เห็ดเห็ดอีหยังดอกเห็ดเพิ่งอีโอ้ยเน่าซ้ำนะตุ้ย เน่าซ้ำ เม็ด แย่งก็หมดพี่น้องเอา ได้บ่นี่ก็เน่าแห้งเถอะ โอ้เสียดาย เอา ให้เพิ่นซักพี่น้องบ่ดอกให้เป็นเชือกอุ้ยพี่น้องนี่ดอกหนึ่ง นี่ครับพอแล้ว
นี่นี่มาเปลี่ยนนี่ดอกนะ
ใส่
นี่นี่นี่
เดี๋ยวซูมไป
นี่
ป๊าดกูก็ย่างไก่
เครื่องเดียว
กูก็ย่างไก่ว่ะ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดอกนี้กัน นี่ ก็บ่มีคนเห็นว่าแพงคือบานบานอยู่นอกๆสิ
เขาว่าสังเกตเห็นดอกคู่
มันบ่น่าเชื่อ โอ้ยายมันว่ายตัวนี้
เขาก็สิว่ากองพ่วงผู้เดียว แค่หนึ่งเดียวนั่นเลย
โอ้ยครู อุ้ยแพงกว่าท่านว่ายดอกเธอ ก็ได้ได้อยู่ แย่งหมดพี่น้อง <laughs> แต่ถ้ามีก็เอา ว้าว
อ้าวเดี๋ยวไง
ไปครับดอกปักใหญ่เลย พี่น้องทางพี่กันหามาเรื่อยๆคือกันพี่น้อง ทางพี่ก็หามาคือกัน มีบ่ มีบ่ทางนั้นหาบ่กันนะ พี่น้องเบิ่งป่าหกหก
เด้อพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วเด้เห็ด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 
เอาเฮ็ดหยังแพง
เด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเห็ด
นี่พี่น้อง
เห็ดหยังนะคะเห็ดแดง
โอ้ยเห็ดแดงไปดึงเอาห่อนมีแต่มดแดงตัวเดียว
โอ้ยมดแดงเด้อค่ะมดแดงก็ม
พุ่นเห็ดหยังเห็ดพุ่นีไปเอาใส่
นี่เด้อค่ะเบิ่งเห็ดแดงดอกน้อยเก่าเด้อนี่
เอาละพุ่นเห็ดขมดอกหนึง เคลียร์หาหมูมันน้ำนะ
นี่ค่ะเห็ดขมหนึ่งดอก
พุ่นแหมอยู่ใต้เห็ดขมนั่นแหมเธอบ่เห็นตีโนนแหม นั่นแหม
อ่ะมาดู
นั่นแหม
มาดูมาดูมาดู
แหม
มานี่ค่ะ
เออไป พุ่น พี่น้องเบิ้งเขานี่เป็นล่ะครับโอ้ยเนาะ กะเขียวงามอยู่หรอกครับแต่บ่มีน้ำจักหน่อย <laughs> ถึงมาหาเห็ดน้ำพี่น้อง มาหาเห็ดหา
ฝากของดีแล้ว
พ่อยังอีก
เฮ็ด
เอามาหันคือยางไก่มาอยู่
เห็ดเห็ดเห็ดแดง
ไม่ได้เบิ่ง ตาเธอคือตาดีเถอะวะ
เห็ดแดงนะจ๊ะเห็ดแดง
ใส่
ดูสิจ๊ะดูสิ
ป๊าดแม่นหมดตอนนั้นไหม พี่น้องพี่น้องครับพี่น้องเห็ดแดงวะพ่อบุ้งเห็ดแดงพี่น้อง
เอ๊ะ นั่น
โอ้ยสุดยอดเลยพุ่นพุ่นดอกหนึ่ง
พี่ดอกหนึ่งพูนทางพุ่นก็มีพุ่น
เออ นี่พี่น้องเพื่อนพุ่น
เอ๊ะเก็บดอกหนึ
เพีย่
ง
เก็บมากองมันก็จะเด็กดอกกันแน่
เอ๊ะ
ป๊าดพุ่น สาม สี่ ห้า ได้สุบมันตัวเพียง ห้าหกเจ็ด พุ่นแปด เห็ดแดงนี่งามเนาะแปดโอ้ยพุ่นดอกหนึ่ง เก้า สิบเอาเห็ดพอน้ำนี่เห็ดพอเห็ดพอสิบ
พี่ดอกหนึ่งอ่ะ
พี่ดอกหนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสองดอก สองมีเหลือหลงเหลือบ่ เคลียร์บ่นี่เด้ดอกหนึ่ง
โอ้ยดอกนี้หมดกินแล้วนี่
หมดกี่ละติสิบสอง นี่ปะ ย่างไปเบิ่งทางพุ่นเบิ่งทาง บังโพน
อ้าวพี่เด
พุ่น
พี่พี่พี่
พี่น้อง
มันหลายดอกที่เป็นอย่างไร โอ้ยทางไหนคุณ
สิบสองพุ่นแม่นหมดเลยพี่น้อง สิบสอง เออ สิบสาม อุ้ยดอกนี้คือตาหักแท้ กองไว้ก็ได้สิบสี่ พุ่นพุ่นดอกนี้
เออเลิก
พุ่นไปบุกเข้าไป
น้ำบักทัน
เคลียร์มันออกน้ำบางท่าน พี่น้องอยู่ในปูพุ่น อยู่ในเลิกพด บ่มีอันว่าแต่บ่มีแตนบอกเคยตอดโดนแตนตอดสองเที่ยแล้วกัน
โอ้ ย น้ำกัว
ก็เลยเว้าตะเลียงแตนพี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่โดนนี่ก็บ่ฮู้ดอกว่าความเจ็บปวดที่ แตนห้างหนึ่ง <laughs> ลุ่มเบาเปผู้เดียวตากูโปเลย <laughs> เตะหัวอะไร
เออเถาตัวผู้
เออนี่พี่ดอกหนึ่งเธอพี่พี่
เถามันเถามันเถา
พี่ พี่อยู่ทางพี่
มันเถามันเถามันเถาพูนดอกนี่
เออนั่นแหละเอาเอาทางพุ่นกันหลาย
ไหลตัวนี้ ไปโพ่นหนึ่งตัวนี้
พุ่นเด้อุ้ยตาย
นี่เนาะ บักหลายเลย
พุ่นได้ดอกหนึ่งพุ่นพุ่นพุ่นอยู่ทางพุ่น
หลายเลยบักหลายเลยแต่ว่า
ไป
หนามบักทัน
อยู่ใต้งาเออ
หลายเลยต้นหนามบักทัน
เอาทางไกลๆกัน พุ่นอยู่ทุ่งพุ่นอีก บูลงไปไหนๆก็บูแล้ว บูลงไป สองดอกสามดอก ตามองไปทางพุ่นน้ำมีบ่ มีเพิ่มบ่ หมดแล้วก็โอ้ยมาอันนั้นดอกนั่นเน่าเนาะโอ้ยพี่พี่น้อง
โอ้ย
เห็ดแดง
โอ้ย
ขามันก็เป็นสีแบบบางอัน
มันมันมันนั่นแล้ว
สุดยอดพี่น้อง
มันเริ่มจะ
โอ้ยพี่น้องเบิ่งน้ำในสางจะเลือตนแท้ครับปีนี้ไหมเฮ็ดจังไดวะอืมอืมน้ำมัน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 เน่าครึ่งไดบ่ปีบ้านปล่อยป่าไปพ่อบ่นี่มาสั่งอีกของเอาเห็ดปวกอีกติโอ้ยว่าสิมีบ้านพี่น้องหาว่าพ่อได้ก็ได้พ่อใส่โอ้ยจะมาดอกไงแต่เอาเสียม
เห็ดปวก
พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวหักอันนี้ออกกัน
เฮ้ ยเห็ดปวกเนี่ยนะ
โอ้ยจะเป็นดอกงามเนาะเบิ่งสูกดเอาเลิกๆเอา
เอ้ยอุ้ยเนี่ย
หักแล้วติ
โอ้
เอาดอกอื่น
ดอกอื่นได้นี่
นั่นแล้วเธอขุดเอาเบิ่งมันมามันมานำกันที่เห็ดปวก
จักมันเห็นมันเป็นโพนแหมจะได้แล้วฮะ
ก็บ่ขุดทางพี่งัดโลดขึ้นบ่
ขึ้นขามันนั่นแหละ
โอ้พี่น้อง
มึงเนี่ย
ไปแต่ซ้ำนั้นก็เอาไป
เพิ่งดอกมัน
เออเออ